แต่ละเลิศดอกเพื่อนๆเนาะ
อะไรเจ้า
มันสั่งดอกกะ
แม่นค่ะช่อดอกไม้
โนดฉันเครียดมากเลยอ่ะเพื่อนสาว
อย่างหาหมออีนี่
กูมีเรื่องปรึกษามึงเนี่ย
เออ
กูออกบ้านมาเนี่ยนะกูออกบ้านกูมาเนาะเพื่อจะฮูก็หาว่ากูเป็นกระเทยอ่ะ
หมอหูค่ะ
ไม่ใช่เพราะว่าฉัน
หมอเหมือนสักน้อยเลยเธอหมอเหมือน
มาเหมือนเลยนั่นก็ ผิวพงผิวพรรณเน็บกิ๊บเน็บเกิบอยาก เพื่อจะฮูว่าหาขับรถไปเปิดกระจกมาติดไฟแดงเปิดกระจกมาอยากเพื่อหันฉันเพื่อจะฮูว่าฉันเป็นกระเทยบอก
หมอเหมือนสักน้อยเลยเธอ
อ๋อมาเหมือนแมนไปไหมเนาะ
แมนไปค่ะ
แมนแบบกำยำเนี่ยเนาะ
เออ
แบบมีความเป็นสาวเลยเนี่ยเนาะ
มามีเลยมาเหมือนเลย
อันนี้ปักดอกคนสั่งกะ
แม่เจ้าช่อดอกไม้
พูดถึงกระเทยเฮาน่ะเนาะกระเทยเฮาเนี่ยถ้าแบบเป็น ช่างผ้าก็เป็นช่างจัดดอกจัดอะไรเนี่ยคือความสามารถพิเศษช่างแต่งหน้า
ช่างแต่งหน้าความสามารถได้หมดค่ะกระเท
แต่งตัวทรงนางงามประกวด
ย แม่บกดินก็ได้เจ้า
แล้วโน้ตเธอยังไปประกวดนางงามห้อง
เธอพอหุ่นฉันนี่
เอาจ้าเขายางเธอ นี่อย่างหุ่นมันเป็นอย่างมันมีปัญหาอย่างเขาหุ่น เขาว่าตุ้ยอะ
แม่เขาว่าตุ้ย
บูลลี่กะ
บูรี่
วันหลังถ้าไผ่บูลลี่เธอว่าเธอตุ้ยเธอบอกไปเลยเนอะ
แต่บุ
กูอยู่ดีกินลำกูมีอันจะกิน
โอ้ยฉันมาใจสนค่ะเพราะว่าผู้ชายชอบกระเทยตุ้ย
อี
แม่
มีน้ำมีนวล
มีน้ำมีนวล
มีอันจะกิน
มีอันจะกินถามผู้ชายแล้วผู้ชายชอบกระเทยแบบไหนกระเทยแบบปี้นะคะผมชอบกระเทยตุ้ย
เพราะว่ามีอันจะกิน
ถูกต้องค่ะ
อ๋อเจ้า ต้องไปแคร์ไปสนโลกเหรอ
โนแคร์โนสน
เนี่ยฉันก็ว่าอยู่นะเวลาเจ้าบ้านคนมาอุ้ยอีนี่เป็นกระเทยเนาะผมจะไปขอเข้าไผ่กินบ่
แม่เนี่ยจ้ะ
อีนี่ตุ้ยเนาะอยากดอกงามเถอะ
แม่ แม่สวย
ดอกไม้นี่นะมีค่ากว่าตอแหลนะเถอะ ดอกไม้งามมีค่ากว่าตอแหล จริงก็อ้อจริงก็อ้อนอนอ้อ
จริง จริงเจ้า
คนเราห้ามปลอมห้ามตอแหลแม่นก็
ห้ามดอกทองเลยเนอะ
ห้ามดอกทองห้ามคัน
ดอกสีอื่นได้แต่ห้ามดอกทอง
ดอกแดงได้เนาะ
ดอกแดงได้แต่ห้ามดอกทอง
เขาไปแคร์ไปสนเนี่ยชาวบ้านนักลำไปก็บดีนะ
แม่
อีนี่ตุยอีนี่เป็นกระเทยอีนี่เป็นหนี้เป็นสินรับวิพากษ์วิจารณ์นะเพื่อวิพากษ์วิจารณ์แล้วทำเฮาผอมลงกะไม่วิพากษ์วิจารณ์เฮาแล้วทำมือเฮาแบบหนี้สินลดลงก็ไม่ใช่หรอ
ว่าใช่เจ้า
ฉะนั้นเราสนใจทำมาหากินดีกว่า
แม่
เนาะบะอิดบะเนยตึ้มใจได้แบบ
กระเทยนี่เย็ดได้หมดเย็ดดินเย็ดดอกแต่งดอกปั้นซบแต่งรับแต่งงาน
ฉันเห็นนะเธอ เวลาเขาประกวดนางงามอ่ะเขาจะอีเนี่ย หมายเลข3โอเด็ต70อีเนาะแล้วเขาชอบกู้คำกรนี่แบบว่า กระเทยเหนื่อยกระเทยกบคัก ถ้ากระเทยหักขาดความฮักก็เหมือนแก่งบ่ฟักบ่ได้ใส่จีนไก่ที่ว่า
หน้ากากแกแบบว่างไว้ใส่
นะพ่วงกันไปบอก
ไปลืมใส่บอกแหวนใช่ไหมเจ้าแก
จะงามหรือบางงามนะเหมือนกันหมดเจ้า
ใจ แม่
เพราะว่าที่ผ่านมาผู้ชายชนะค่ะกระเทยแพ้ค่ะ
ถูกต้องค่ะผู้ชายชนะหมด
เนาะ จะงามจะมีนม
งามงามก็
จะพาข้างล่างจะพาข้างบนอย่างเรียบร้อยหมดต่อการก็จ่ายเจ้า
เสี่ยงเหมือนกันหมดเจ้า
จากกระเทยเท่ากระเทยหนุ่มกระเทยน้อยเสี่ยงกันหมดเนาะ
เสี่ยงเหมือนกันหมดค่ะ
นะ ฉะนั้นอยู่ทุกวันให้มีความสุขอีก
ถูกต้อง
ไปแคร์โลกแคร์สนใจอย่างมากปากคนไว้อย่างนี้ปากคนเหมือนจะมีงับไง
งามเหมือนงามก็เสี่ยงหมดเจ้ากระเทย
งับงับ สาวสันกำแพงมีคำคมมั้งก่อเธอประกวดนางงามเธอชอบว่าแบบว่าอะไรอ่ะ
คำคมสังกะแปงครับ
มาใจมาถึงคำคมคำคม เวลาประกวดนางงามอ่ะ
อ๋อ ถ้าคือประกวดนางงาม
เธอว่าอะไรเธอว่าอะไร
แนะนำตัวเนี่ย
เธอว่าอะไรอ่ะ ดิฉัน
แต่จะบอกว่าดิฉัน นางสาวนภพรอินทรโยธิน
คำขวัญประจำใจ
คำขวัญประจำใจของเจ้า เออ อย่างอีเฮ้ยกึดก็บออกอีเฮ้ยคำขวัญเนี่ย
นี่กูมีกรรมให้มึงก็ได้มึงประกวดนางงามมึงว่าเลยเนอะแนะนำชื่อเสร็จแล้วก็ว่างามมึงก็บอกว่าอีมึงบอกว่า
ว่าอะไร
ผู้ชายต้องอยู่ดีสบายกระเทยตายช่างมัน <laughs>
<laughs>
เพราะก็ลงหัวออกไปเลย
กูว่าแล้วเอาเมื่อใจเป็นใหญ่เนาะ
กระเทย ผู้ชายต้องอยู่ดีสบายกระเทยตายช่างมัน แม่เนาะ
ถ้าผู้ชายใหญ่แล้วเหรอ
ผู้ชายใหญ่อะก็พิจารณาอย่างไง
<laughs>
สูงต่ำแต่สำคัญก็มันอยู่ที่ความเข้าใจเธอ
แม่
อยู่เนี่ยไข้หัวเนี่ยกินขี้ปี้นอนเรื่องธรรมดาโลกไปฮับมาได้กับตายเหียอี เหมือนเพลงนะกะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะปริญญาไม่มีก็มันมีแต่แล้วก็เขาก็มีเหรอของเขาตดได้พร้อมบ่อีก
ต้อง <laughs>
บางทีบางอย่างคนก็ฮับมาได้ว่าเป็นคำหยาบ
แม่
ว่าอู้บ่ม่วนอย่า แต่เหนือสิ่งอื่นใดเขามองด้วยความบันเทิงเนาะ แน่ เธอ